สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับเด้อ วันนี้ก็สิมาฟังปู่เนาะ ปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดแลงนี้นะครับเนาะ ครับ ไปฟังกันจากช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับเด้อ ไปฟังกันเลยครับ
จั่งสิขึ้นไปอันเว้ากับปู่อีกอยู่ แต่ว่าอันนี้มาเฮ็ดพิธี
ครับ
เฮ็ดพิธีขอปู่เว้าปู่ บัดนี้ทางผ่านเพิ่นอยู่หั่น บัดนี้ลูกหลานก็มาปลูกบ้านอยู่นี่เนาะ
ครับ
เอาบ้านเรือนไทยมาอยู่นี่ บัดนี้ก็ปู่ลาวปรากฏให้เห็นว่าเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้เฮาก็ซื้ออ่างจำลองให้เพิ่น บัดนี้ ครับ พญานาคเจ็ดเศียรเอามาตั้งไว้ คือสิแม่นจุดนี้ล่ะ ก็พอให้ลูกหลานได้มากราบไหว้เนาะ เพิ่นมานี่ล่ะ ก็สิเฮ็ดไว้นี่เด้อปู่เด้อ บัดนี้ลูกหลานฮู้แล้ว ถ้าเป็นองค์ปู่คือเก่า เพิ่นองค์ย่าได้เป็นองค์ปู่ เหมือนว่าองค์ปู่ใหญ่อยู่เด้
โอ้
เพราะว่าก็เกี่ยวกับสายพญานาคเนาะ ครับ เกี่ยวกับพญานาคคือเก่า เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานเด้อปู่เด้อ บังเกิดขึ้นให้เห็น มื้อแลงก็ให้แม่ครูฝันเห็นตรงๆ เป๊ะๆ ลองเบิ่งดู คันแม่นอีหลี บ่แม่นอันนั้น บ่แม่นท้าพิสูจน์ปู่ดอก แต่ว่าฮู้จักอยู่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แต่ว่าแม่ครูขอว่าให้บังเกิดขึ้น ให้ฝันเกี่ยวกับปู่ก็ได้ ให้ได้เป็นโตก็ได้ คือจั่งแบบว่า เออ แม่นอีหลีล่ะ ลูกหลานก็สิได้ไปซื้อให้อะนะ
ครับ
สิได้ไปซื้อมาจำลองไว้เนาะให้คนสักการะบูชา
ครับ
คนไปคนมาเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ ครับ นี่เมนูอาหารนะครับเนาะ โอ้โห เป็นตาแซ่บครับผม หมูสามชั้นกรอบๆ นะครับ เจ๊วันเฮ็ดเสร็จแล้วนะครับเนาะ สิได้เอาขึ้นให้ปู่ท่านฉันนะครับเนาะ ครับผม นี่ก็กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ เจ๊วันจัดให้พุ้นนะ ใส่แก้วเป๊กเลยเนาะพี่น้องเอฟซีครับผม โอ้ ปู่ท่านสิกินเป็นบ่เนาะ โอ้ ตาแซ่บ ตาแซ่บครับเจ๊วันพุ้นนะ
เดี๋ยวก็ได้
ใส่แก้วเป๊กเลยนะครับเนาะ ตาแซ่บครับ
สาธุเด้อ อาเชิญปู่ตาปู่ภูมิ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าช่อง ลูกหลานนำข้าวปลาอาหาร ของหวานของคาว มีครบเด้อปู่ เทิงหอยแครง เทิงผัดคะน้าหมูกรอบ ผัดหมูกรอบ ทอดหมูกรอบ นำถวายปู่มื้อนี้ อัญเชิญเด้อปู่ตาปู่ภูมิเอ้ย มากินข้าวกินปลาอาหารลูกหลานไปร่วมถวายของพระเจ้า
กุ้งแช่น้ำปลาพุ้นนะครับ
มีแต่แนวเป็นตาอร่อยพุ้น
โอ้ ตาแซ่บ
โอ้ พุ้นน่ะ หอยแครงกะแกงให้ย่าง
ครับ
ยิบดี
ครับผม อาหารมื้อนี้ครับผม
น้ำลายเหี่ย
น้ำลายอยู่เด้อ
สามกษัตริย์ก็จัดให้แล้วเด้อครับพี่น้องเอฟซีครับผม
ใส่ของปู่เด้นะ
ครับ
หาให้ปู่กิน ปู่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิขอพรจากปู่ ขอให้ปู่โปรดภัยลูกหลาน เพราะว่าลูกหลานก็ได้ร่วมสร้างบุญกฐินนำกันมา ทั่วโลกเด้อปู่เด้อ ซอยลูกซอยหลาน ลูกโตนลูกโตนหลานปู่บ่มีสิกินเด้อปู่ เขาลำบาก ให้ปู่นี่ผู้ผู้แก้มตาไก่ ผู้ผู้แก้มตาที่เป็นงามเรียกว่า สมควรสิปล่อยตัวใด
โอ้ จะว่าไอ้ดวงไหนหูจักเขาล่ะ หูจักแล้วล่ะ ว่าพญานาคอยู่หั่น จักสิร้อยอีหยังก็ร้อยไป จักสิเว้าอีหยังก็เว้ามาทำ อ้าว มารับขันในเว้า หูจักแล้วกันยังว่า ร่างใจว่าหูจัก เออ อีนั่งมาไปเว้า ไปจังไร ให้นิ่งไปว่ะ ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว เอาว่าล่ะ พญานาคเจ็ดเศียร เอาว่าซั่น เอาพญานาคเจ็ดเศียร เอา เป็นองค์ปู่หรือองค์ย่า เป็นองค์ปู่ เออ คันเขาเฮ็ดให้แล้วสิให้โชคให้ลาภ ให้มื้อนี้ล่ะ ว่าซั่นว่า
อืม
ให้มื้อนี้ล่ะ
ครับผม
ให้เฮ็ดให้มันได้เด้อ ว่าซั่น พญานาคเจ็ดเศียร หนึ่งองค์เอาไว้นี่ เอาไว้จำลองไว้นี่ เขาว่าทางขึ้นทางลงเพิ่นว่าลูกเด้อ เอา เป็นองค์ปู่ใหญ่คือกันนี่ เป็นองค์ปู่ใหญ่ อยากให้โชคว่าติ อยากให้โชคสิให้โชคได้ ฮู้จักเลขฮู้จักเบอร์ว่าล่ะ เป็นหยังถือว่าฮู้ว่าซั่น ให้มื้อวันที่ 16 เลขออกวันที่ 16 ฮู้จักว่า ได้ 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 ว่าซั่น เอาตัวไหนมาคือเฮ็ดได้ 70 ล่ะ
70
70 ว่าซั่น หา เออ เฮ็ดหาแล้ว เอาหาไว้ทางไหนล่ะ หาไว้ทางหน้าว่าซั่น
เอา มันก็บ้านเลขที่ของปู่
เออ หาไว้ทางหน้า เอาเจ็ดไว้ทางหลังเลยว่ะ
เอา
507 57
เอาหาไว้ทางหน้า เออ เจ็ดเอาไว้ข้างๆ ว่าซั่น ข้างไหนล่ะ ข้างพ่อเอาไว้หมดอะ ข้างหลัง ข้างหลังบ่แม่นว่าซั่น เอา บ่แม่นอีก
ไอ้ตรงกลางได้เนาะปู่
เอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ พ่อถามพญานาค พญานาคบอกว่าห้าไว้ข้างหน้า เก็บเอาไว้ท้ายว่า ท้ายชุดสิแม่นว่าซั่น เอาอีหยังไว้กลางมัน เอา ฮะ เอาอีหยังไว้กลางเก็บ เอาศูนย์มาแม่นว่าซั่น เอาหนึ่งมาแม่น เอาสองมาแม่น เอาสาม เอาสามว่ะ เอาสามว่ะ เอาสามว่าซั่น เอา 537 ของจะออก ว่ามาจังซั่น
537 บ่ออก
ว่าแม่นเบิ่งผิดหรือเบิ่งคักคักเบิ่งพญานาค ว่าผิดว่าซั่น เบิ่งว่าผิดว่าซั่น เอาให้มันแน่ เอาให้มันแน่ ตัวไหนแน่ จังซั่นเขาว่าชื่อพญานาคเจ็ดเศียรให้เด้ 573 573 ว่าซั่น มีอันแล้วหวานมาทางหน้า โอ้ย มันก็เข้าเขาบอกเสียงปวด 573 อ่ะ พญานาคบ้านหลังนั้นให้ 573 เด้อ พอคือว่าบ้านเลขที่ 572 บ่เอาว่า เอา 573 ว่า
573
เอาก็เอา 573 ออกแล้วออกอีกก็ได้ว่าซั่น เอา เพิ่นอยากได้พญานาคเจ็ดเศียร เอา จัดไป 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 เออ ใครได้ ใครเว้าจังสีว่าซั่น 573 วันที่ 16 นี่นะ วันที่ 16 นั่นน่ะ
สวยละ ไปแล้วไป
พญานาคบอกนะว่ามันปู่ตาเว้ยล่ะ
ครับ
ปู่ตาไปถือให้เฉยๆ พุ่นน่ะ ของปู่ตาตัวใดเนาะ ว่าซั่นว่า อยากฮู้จักของปู่ตาเด้ ว่าซั่น ผู้ลางคนว่า
แม่นล่ะพ่อ
ของปู่ตาแม่นกะดอ ว่าซั่น มีแต่สิให้คนว่าเท่านั้นล่ะ พ่อจะเว้าทั้งเหวปากให้พ่อ พ่อเว้าได้เหว วันนี้ไปทำบุญวัดป่าโนนจำปา ได้เลขขายอะไรมาบอกด่วน
580
โอ้
เอาเว้ากับว่าตรง
590 เนาะปู่
580
580
580
580
อ้าย เขาจะกะเถียงกัน มาแน่ ขนาดเลขว่าทันออกก็ยัง
เลข
แปลอยู่
เลขท้าย เลขท้ายยอดผ้าป่า
โอ้
ยอดผ้าป่า
ยอดที่แรก
ยอดผ้าป่างวดแรก 29 ถูกหรือ 280
280 ครับ ยอดที่ไปจากหอเฮาครับ 280 ครับ
280 เหรอ
ครับผม
280 เหรอ ยอดที่สองได้
580 ครับ
สงสัยจะเป็น 5 นั่นแหละ
แม่นบ่
สงสัยจะเป็น 580 นั่นแหละ
ครับผม
อันนี้แค่สงสัยนะ
ครับ
แค่สงสัยเฉยๆ 580
เอา 085 แล้ว
สมควรพิจารณาดู แม่นแท้แน่นอนล่ะ วัดปู่เททองได้เท่าไหร่
850
อันนี้ได้เท่าไหร่
580
580 พ่อ
การเรียกตัวเดียวกันมาปึกแค่ว่า เขาเรียกเขาว่าว่าไง ตัดไปอย่าให้มันเสีย แม่เหรอ มาหาเฮงมีแต่คนฝันเห็น ว่าฝันเห็นจังไร เขียนเลขให้เขาจนมือดิกมืองอ เลขคือเราจากของคักคัก เขียนว่าฐานเขียนอยู่ เขียนหมดมือหมดเลย นอนอยู่ก็ยังนอนเขียน นอนเขียน ลุกขึ้นมายังว่าเขียนอยู่ได้มาหาให้ นั่นแหละ อยู่ที่ตัวเขียนนั่นแหละ